ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับ กับรายการเมนูเทรดนะครับวันนี้ ก่อนอื่นนะครับเราก็กลับมาดูที่สภาวะของเซ็ตเช่นเดิมนะครับ ก็ทะลุทะลวงขึ้นไป รุนแรงพอสมควรอย่างที่คาดหวังไว้ก่อนหน้านะครับแต่ว่ามัน <coughs> มันผิดวันไปหน่อยเนาะ วันนี้นะครับก็ปิดบวกอยู่ที่ สิบแปด จุดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม นะครับ คาดหวังในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือเป็นยังไงนะครับในส่วนมุมมองของตัวผมเองเนี่ย ผมมองว่า ตัว Set Index นะครับก็ยังคงขึ้นนะครับแต่อาจจะมีการ Take Profit ในช่วงเช้าก่อน นะครับเพราะว่าตรงนี้มีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับอาจจะมีการ Take Profit เนี่ย ลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบ่ง Time Frame ย่อยที่คาดหวังนะครับ Time Frame หนึ่งชั่วโมงก็คือ เลี้ยงตัวอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งหกเก้าห้านะครับถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ตรงนี้นะครับอาจจะยังไม่ไปคือลักษณะของกราฟเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ในกรอบของการขึ้นลงไซด์เวย์ตรงนี้ก็ใช้ระยะ ทางประมาณหก ถึง เจ็ดจุดนะครับประมาณนี้แหละ ลงได้ลึกมากถึงตรงไหนนะครับที่จะทำให้ไม่เสียทรงก็ลงได้มากถึง หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ก็ อีก หนึ่งหกเก้าศูนย์ไม่ควร ไม่ควรลงมาปิดแก็ปเนาะ ลงได้มากสุดหนึ่งหกเก้าศูนย์ครับก็อีกสิบจุดครับสิบสามจุดนะครับประมาณนี้นะครับ ในส่วนของมุมมองผมเองผมมองว่ามันจะไซด์เวย์ในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อซับแรงขายนะครับ เพราะว่าตรงนี้ overbought แล้วนะครับ โอเมื่อ overbought เนี่ยจะซับแรงขายก่อนนะครับ หรือขึ้นอย่างช้าๆนะครับค่อยๆขึ้นนะครับไอตัวที่ขึ้นมาแล้วก็อาจจะอืดนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับเรา ดับกราฟเซตง่ายๆนะครับตรงนี้ถ้าทะลุขึ้นไปนะครับก็จะมีเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งหกสามศูนย์นะครับ ตรงนี้ หนึ่งหกสามห้าเนี่ยผมได้มาจากการวัด อย่างนี้นะครับ ชุดกรอบ การเล่นนะครับยกขึ้นไปนะครับ จะได้อยู่ที่หนึ่งห หก เก้าสอง เนาะ แล้วก็ยกขึ้นไปนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหกสามศูนย์นะครับหนึ่งหกสามสี่ ใกล้เคียงกันนะครับประมาณนี้แหละ เป้าหมายของ Set Index นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ต้องรีบนะครับสำหรับ Set Index อาจจะไหลตัวกลับลงมาปิดที่ตรงประมาณสัก หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ ได้นะครับ แต่อย่าทำโลแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัว Set Index ก็จะเดินหน้าต่อนะครับ เพราะว่าเงินเข้ามาอย่างมโหฬารมากนะครับถ้าเพื่อนๆดูตาม Marketing ที่ส่งให้ทาง ไลน์นะครับจะเห็นว่าเข้าเยอะมากนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับวันนี้ เรามาดูหุ้นที่น่าสนใจนะครับที่จะเหมาะกับการถือหรือซื้อ ลุ้นกับเซตไปนะครับก็คือ AOT ครับ วันนี้ปิดแท่งเทียนนะครับบวกขึ้นนะครับเบรกแนวต้านขึ้นมานะครับบวก สามเปอร์เซ็นต์ ที่ หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้แนวรับอยู่ที่ หกสิบห้า ถ้วนๆเลยนะครับ หกสิบห้า ถ้วนๆครับ หรือหุ้นมันตัวใหญ่นะครับบางทีอาจจะไหลลงมาที่ หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปปิดนะครับโซน หกสิบห้า บาทได้นะครับ เป้าหมายของตัว AOT นะครับจุดแรกที่ผมเคยดราฟไว้ตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับอยู่ที่ ตรงนี้นะครับหกสิบแปด บาทนะครับก็คือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจาก breakout นะครับ แต่ได้เงินเข้ามหาศาลขนาดนี้คาดว่ามันคงไม่อยู่ที่นี่นะครับ สำหรับตัวราคาของ AOT นะครับ เราใช้ Fibonacci จับปุ๊บตรงนี้นะครับเราจะได้เป้าหมายของเซต เอ้ยของ AOT นะครับ ข้างต้นนะครับข้างต้นอาจจะไม่ได้ชัวร์เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่เจ็ดสิบ บาทครับ เจ็ดสิบสามจุดสองห้า ครับแล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด บาทประมาณโซนตรงนี้นะครับจะเป็น เป้าหมายของตัว AOT ที่คาดว่ามีสิทธิ์ที่จะ ยกตัวขึ้นไปได้นะครับ จากตรงนี้ถ้าย่อลงมาที่หกสิบห้าจริงนะครับก็จะมี ระยะทางอยู่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไปถึงเจ็ดสิบสามก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ก็ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์ ซึ่ง ในการวิ่งแต่ละรอบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ลุ้นกันไปนะครับก็ถ้าคนถือมาตั้งแต่ล่างๆก็ดีใจด้วยนะครับ กับตัวผมเองก็อาจจะคล้ายๆกับเพื่อนๆก็ได้นะครับคือ ไม่ไม่ไปไหน <laughs> อาจจะยังผิดผิดตัวนะครับก็ยังรออยู่นะครับเพราะว่าผมยังอยู่ในเซ็ตร้อยนะครับไม่ได้ซื้อหุ้นตัวเล็กเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเป็นหุ้นเซ็ตร้อยนะครับ อาจจะมีขึ้นไปบ้างนะครับก็มี อมตะนะครับก็จะมีบวกไปบ้างนะครับแต่ไม้สองก็ ยังอื้อๆอยู่นะครับก็อยู่ประมาณโซน โซนนี้นะครับไม้สองผมเพิ่งซื้อตรงนี้ไปเองนะครับ คาดหวังว่าขอขอขึ้นไปสัก ยี่สิบสามจุดสี่ ได้ไหมนะครับหรือยี่สิบสี่บาทนะครับ ถ้าวัดฟิโบนัชชีจากตัวนี้ถ้าใครอยากจะตามนะครับ ก็ ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ แล้วก็ยี่สิบห้าบาทถ้วนๆนะ นะครับ ประมาณโซนตรงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังจุด stop loss ของตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าการไล่ตามตรงนี้ก็เหมือนผมนะครับมันไม่ใช่จุดโซนที่มันถูกแล้วนะครับ เป็นโซนที่ เริ่มอันตรายแล้วแหละนะแต่ผมมีไม้แรกเข้าไปแล้วด้วยนะครับผมก็เลยอ่ะ ตอนนั้นมันไม่มีสัญญาณ ชัดขนาดนี้นะครับกลุ่มแบงก์ก็ยังตื้อๆนะครับ ทำให้ ผมเองนั้นหวดอมตะเข้าไปซะนะครับ เดี๋ยวขอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้าไม่ไหวก็อาจจะปล่อยๆมาแล้วก็หากลุ่มตัวที่พาเซตไปแล้วย่อลงแล้วกันนะครับ หาช่วงจังหวะย่อในการรับนะครับเพื่อที่จะ เก็งกำไรไปต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ